ค่ะอยู่กับรายการบ้านช่างนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะเราจะมาคุยกันต่อในเรื่องของนวัตกรรมบ้านโฟมว่าจริงๆแล้วเนี่ยโฟมทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดและสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่ต้องการจะโทรเข้ามาพูดคุยปรึกษาสอบถามกับอาจารย์สำเริงเองนะคะก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยเพราะว่าในช่วงนี้เราเปิดรับสายสดแล้วนะคะที่เบอร์
ครับ อืม ครับ
029649079 ค่ะ 029649079 หรือว่าเบอร์จะขึ้นอยู่ด้านล่างของหน้าจอก็อย่าลืมกดเข้ามาแล้วก็พูดคุยกันได้ค่ะ
ครับ คือเมื่อกี้เราค้างไว้ว่าคนที่ทำบ้านหลังนี้แหละ
อืม
จะมาเรียนกับเราลงทะเบียนแล้วนะฮะก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูรูปเลยเขาทำอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดทำทั้งหมู่บ้านนะ
ค่ะ อืม
ไป เรียนแล้วทำหลายหลังนะฮะแล้วก็ทำรั้วด้วยโฟมด้วยตามเห็นที่เห็นในรูปนี่นะฮะ
อืม
ท่านเข้าไปดูในรูปแล้วอันนี้แหละครับคนนี้มาเรียนด้วยคือท่านเรียนหลักสูตรแรกไปแล้ว
อืม ค่ะ
ท่านก็ไปทำบ้านแต่ละไว้เนื่องจากว่าเจ้าของนี่พอใจมากคือบ้านหลังนี้เย็นนะฮะ
ค่ะ
นั้นก็นะก็มาเรียนหลักสูตรนี้โฟมไม่ได้ทำบ้านได้อย่างเดียวทำบ้านลอยน้ำได้
อืม อืม อันนี้เป็นบ้านลอยน้ำใช่ไหมอาจารย์
บ้านลอยน้ำหรือจะทำเหมือนคล้ายๆเรือดำน้ำโผล่ขึ้นมาความจริงอันนี้เป็นบ้านนะเป็นไอ้
อืม
ท่านจะเห็นบ้านแบบนี้อยู่แถวโคราชเยอะอยู่ตามแอ่งน้ำต่างอะไรแต่เราอาจจะไม่รู้ว่าโฟมนะฮะ
อืม ค่ะ
คือหรือทำกุฏิพระอันนี้
อันนี้เป็นกุฏิพระเหรอคะ
กุฏิพระนะกุฏิพระสำเร็จรูปน็อกดาวน์ไปแล้วก็เอาโฟมแล้วก็ฉาบปูนขึ้นไปนะหรือป้อมยาม
อืม ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ฉาบปูนเลยนะทาสีเป็นโฟมนะฮะ
เป็นโฟม ดูไม่ออกนะอาจารย์
ดูไม่ออกใช่ไหมฮะนะคือได้หรือจะทำเป็นศาลานั่งกินกาแฟที่บ้านนะอันนี้เป็นกุฏิที่เราได้เห็นนะอันนี้เป็นบ้านลอยน้ำปัจจุบันอยู่ที่แถวรังสิตนะครับอยู่ที่สหกรณ์
ค่ะ บ้านลอยน้ำอืมอืม
แถวหมู่บ้านแถวรังสิตนะฮะบ้านลอยน้ำอันนี้แสดงนี่ที่งานที่จุฬาวิชาการที่ผ่านมาอยู่ลอยตุ๊บป่องอยู่ในน้ำนะครับทำได้เยอะนะฮะบ้านอันนี้เป็นเหมือนกับบ้านพักพนักงานซึ่งไม่ต้องตอกเข็มนะฮะอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นบ้านสองชั้นเป็นอีก
ค่ะ อืม ค่ะ
ในการอบรมครั้งนี้มีการอบรมแบบบ้านโฟมหลายแบบไงอันนี้เป็นแบบหนึ่งที่โฟมทำหลังคาได้ผนังได้พื้น
อืม อันนี้รวมถึงหลังคาด้วยเหรอคะ
ฐานรากทำได้ ใช่ครับนะคือบ้านเหล่านี้ไม่มีเสาคานนะ
อืม
ผนังเนี่ยเป็นตัวรับน้ำหนักนะตัวหลังคาไม่ต้องมุงกระเบื้องก็มุงด้วยตัวโฟมที่ ข้างบนนี่เป็นแผ่นเหล็กเป็นมิเตอร์ชีตเสียงไม่ดัง
อาจารย์แล้วถ้าฝนตกลงมาเสียงจะเป็นยังไง
เสียงไม่ดังเนื่องจากว่าโฟมเนี่ยมันก็ซับเสียงอยู่แล้วนะคือโฟมนี้เป็น
อืม
EPS โฟมนะ
ค่ะ
ความหนาแน่น 1.25 คนขึ้นไปเดินได้อะไรได้นะ
อืม
เบาแล้วก็ราคาไม่แพงนะ
อืมต้องบอกก่อนว่าอย่าไปคิดถึงโฟมทั่วๆไป
ครับ ไม่ใช่โฟม
ไม่ใช่โฟมลอยกระทงไม่ใช่โฟมกล่องอาหารนะเป็น EPS โฟม
ไม่ใช่โฟม ครับนะฮะหรืออย่างนี้ก็ได้ครับอันนี้คือทำเพื่อ อลังการงานสร้างคือทำเป็นคานเลยเอาโฟมเนี่ยทำเป็นคานเลยให้รู้ว่าคานเนี่ยบึกๆเลยนะแต่ข้างในคือแกนเหล็กนะ
อืม อืม ค่ะ
คือบ้านดูบ้านหลังนี้ก็ได้นะทำลักษณะเหมือนโฟมรับน้ำหนักแต่ไม่ใช่คือข้างในเนี่ยเป็นกระดูกเหล็กนะแล้วก็หุ้มด้วยโฟมไว้ เดี๋ยวให้ดูในรูปเลยนะฮะดูในรูปที่เห็นบ้านหลังเนี้ยครับ
อืม
คือลักษณะเหมือนคานแต่เราไม่ใช่เอาโฟมทำคาน
ค่ะ
อันนี้เหมือนกับทำให้มันเป็นบลึกกึกอะไรอลังการงานสร้างไว้ประมาณนี้ข้างในคือแกนเหล็กนะครับนะฮะ
อืม อืม
อันนี้เป็นบ้านที่สุขุมวิทหรือทำอย่างนี้ยก อันนี้เป็นรีสอร์ท
ค่ะ
ทำเป็นหลังๆแล้วยกขึ้นรถแล้วก็ไปวางไว้นะฮะทำได้อันนี้ข้างในโฟมหรืออย่างนี้ครับ ปกติตรงบ้านเราเนี่ยก็ทำหลังคาโค้งอันนี้ไม่ต้องไปถักโครงเหล็กเลย
อืม
ใช้โฟมโค้งปุ๊บมันมีแผ่นเหล็กซึ่งอันนี้สำเร็จรูปอยู่แล้วนะครับติดรางน้ำสองข้างก็ทำได้ครับนะ
ค่ะ
หรือแบบนี้ก็ได้ตรงกลางเป็นโฟมกันความร้อนเสียงไม่ดัง
อันนี้คืออะไรอาจารย์
คือหลังคาเป็นหลังคาจะเห็นว่าเป็นลอนก็ได้เป็นเรียบก็ได้
เป็นหลังคา ขาวๆด้านล่างนี่คือโฟม
โฟมนะฮะแล้วก็ปิดด้วยทับด้วยไอตัวแผ่นเหล็กอีกเขาเรียกว่า metal sheet คือปกติเราเห็นหลังคา
ค่ะ
metal sheet เปื่อยๆใช่ไหมหรือจะบุไม่งั้นเสียงมันจะดัง
ค่ะ อืมแต่เราเอาโฟมมาซับเสียงเอาไว้อีกทีหนึ่ง
ก็อันนี้ ใช่ครับ หรืออย่างนี้เมื่อกี้เป็นลอน
อืม
แต่นี่เป็นเรียบละเป็นเรียบก็คือแบบนี้หลังเมื่อสักครู่เนี่ย
เป็นเรียบ อาจารย์ความเป็นรอนกับเป็นเรียบคุณสมบัติแตกต่างกันไหม
ความจริงเป็นลอนก็เท่ๆนะเป็นเรียบก็คือเป็นแบบ
อ๋อเป็นความ
modern จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้หลังคามักจะลอนเรียบนะ
อืม ค่ะ
เป็น modern ไปนะเนื่องจากว่าเราต้องการราคาไม่แพงทำงานง่ายคือใช้ของผนังนี่แหละไปทำหลังคา
อืม ค่ะ
แล้วก็คลิปล็อกกันก็จะไม่รั่วเพื่อให้บ้านนี้เกิดราคาประหยัดแล้วสร้างด้วยรวดเร็วนะฮะเนี่ยครับบ้านหลังเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดนี้เป็นโฟมแต่กระดูกข้างในเนี่ยเป็นเหล็ก
ค่ะ
เสร็จแล้วนะครับบ้านหลังนี้สุขุมวิท 103/2 ใครเข้าไปเนี่ยบังคับเลี้ยวอยู่แล้ว
อืม
แต่บ้านหลังนี้พอปัจจุบันไม่รู้แล้วว่า
ถ้าไปก็กลัวจะดูไม่ออกนะว่าบ้านไหนเป็นบ้านโฟมไม่โฟม
มา ดูไม่ออกแล้วนะครับดูไหมเพราะเขาหุ้มด้วยไม้ไปแล้วนี่ครับบ้านหลังนี้ที่เห็นบอกว่าเสาเข็มขวดนี่ครับขวดอยู่ข้างใต้เนี่ยหนึ่ง
อืม
ฐานละ100ลูกนะฮะเนี่ยทั้งหมดฐานละ100 100ใช้ขวดไปมัน 1,000 ลูกเนี่ยคือก่อนสร้างบ้านเมื่อหลังเมื่อสักครู่เนี่ย
ค่ะ
ข้างล่างนี่เป็นอย่างนี้ มีเสาเป็นแกนเหล็กนะเดี๋ยวให้ท่านดูรูปเลยนะฮะ
อ๋อ
มีแกนเป็นเสาเนี่ยเป็นแกนเหล็กนะแล้วก็มีคานออกมาแล้วก็มีเหล็กต่อไปครับ อันนี้เป็นหลักการนะฮะนี่บ้านหลัง
ค่ะ
หรือทำอย่างนี้ก็ได้ น้องพลอยอาจจะอยากจะทำไอ้ก้อนหินมาประดับข้างๆผนังถ้าเป็นอย่างอื่นมัน
อืมอันนี้ก่อนลงสีใช่ไหมคะหรือว่า
ใช่ครับเราก่อนลงสีเอาโฟมมาแล้วก็เฉือนด้วยมีดโต้มั่งเคี้ยวมั่งมีดอะไรเนี่ย
อ๋อ ก็ต้องใช้ความเป็นศิลปะนิดนึงนะ
เป็นศิลปะนิดนิดนึงนะฮะหรือจะทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวอย่างนี้ก็ได้
อืม
ไอ้ที่เห็นไม้นั่นคือเป็นลวดตัดโฟมนะฮะ
ค่ะ
คือ เคาน์เตอร์นี้มันจะกว้าง60ตรงกับมิติโฟมพอดี
อาจารย์สำหรับในครัวในเรื่องของน้ำในเรื่องของความร้อนความมันไม่มีปัญหาอะไร
ครับ นี่ ไง ไม่ต้องกลัว เสร็จแล้วเราปิดทับพอฉาบปูนเสร็จเราปิดทับด้วยพวกหินแกรนิตหรือปูกระเบื้องอยู่แล้ว
อืมอืม
จะวางเตาแก๊สพวกอะไรไม่ต้องกลัวนะฮะคือเนี่ยเวลาตัดโฟมก็ตัดได้ง่ายๆอย่างนี้โดยใช้สายกีตาร์กระไดลวดแล้วนี่เราจะฝึกในวันที่เราอบรมนะ
ค่ะ
ก็คือง่ายๆเลยนี่ให้เห็นว่าผม ไม่ได้ใช้ช่างโฟมหรอกช่างธรรมดาช่างปูนกับช่างไม้2คน
ค่ะ
ต่อเติมบ้านหลังนี้ใช้คน2คนนะไม่ต้องตอกเสาเข็มเพราะโฟมเบาแล้วก็ตัดก็ต้องใช้ลวดก็เหมือนเราตัดไข่ในข้าวหมูแดงเนี่ยเคาน์เตอร์เมื่อกี้เนี่ยอันเมื่อกี้นี่นะฮะ
อืม ค่ะอันนี้เป็นเคาน์เตอร์ ค่ะ
เนี่ยนะครับนะเนี่ยที่เราเกิดมาจากนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้แล้ว
อืม แล้วก็มีการปลู
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเนี่ยครับแล้วก็ตัดง่ายๆนะนี่วางซิงค์ได้
ค่ะ
2หลุม3หลุมอะไรก็ได้แต่ข้างล่างเราก็ซื้อไอ้พวกของสำเร็จรูปมาใส่นะหมายถึงช่องสำเร็จรูปนะ
อืม
ฉะนั้นจะวางเตาแก๊ส 4-5 หัวแล้วนะเรามี บ้านหลังนี้พอทำเสร็จแล้วมีดาดฟ้าให้ดูรูปนะครับดาดฟ้าคนวิ่งได้เดินได้นั่งกินข้าวได้มุงหลังคาเป็นหลังคาบ้านไป
อืม
โดยดูไม่ออกนะครับว่าเป็นบ้านโฟมนะครับท่านอาจจะไปเห็นบ้านแบบนี้เยอะแยะแต่จะดูไม่ออกว่าเป็นบ้านโฟมนะไปดูวงกบไม้ก็ติดอย่างนี้ได้นะครับ
อืมติดได้ตามขั้นตอนปกติเลยใช่ไหมคะ
ครับ นี่ครับนะฮะให้ดูรูปดูในรูปนะครับว่ามันติดได้ตามปกติไปนะฮะ
อืม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งโฟมคือสมมุติเราจะตกแต่งผนังถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันจะหนักมากนะฮะคืออย่างนี้อันนี้เป็นสระว่ายน้ำนะ
ค่ะ
คือถ้าขึ้นไปด้วยปูนเนี่ยมันหนักมากเราก็ใช้โฟมนะฮะนี่อย่างนี้ก็ถ้าเป็นแท่งก้อนหินเนี่ยเราอาจจะไม่กล้าเดินลอดเพราะมันจะล้มเรื่องอะไร
ค่ะ ถ้าเกิดว่าพลาดล้มขึ้นมานี่ลำบากเลยนะคะ
โอ้โหครับแต่ถ้าเป็นโฟมโอเคนะฮะอย่างเงี้ยครับนะอย่างเงี้ยทำเหมือนใช่ไหมฮะแล้วมันทำงานง่ายครับอย่างเงี้ยน้ำตกอันเนี้ย
อืม
ถ้าเป็นก้อนหินแท้ๆอันแรกคือต้องตอกเข็มมหาศาลเพราะมันหนักมากครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับก้อนหินเหล่านี้ทำจากโฟมหรือเป็นม้านั่งอย่างนี้ มีโฟมยื่นออกมาแล้วกุแล้วก็ฉาบปูนทับปูนฉาบธรรมดานะครับ
อืม อืม
ปูนเหล่านี้เป็นปูนฉาบธรรมดาเตียงก็ได้นะน้องพลอยแต่ว่าต้องเวลานอนเอาฟูกวางหน่อยนะครับไม่ใช่นอนทั้งปูนนี่นะคือจะหนุนให้มันสูงจะได้ไม่มีเชื้อราน้ำท่วมมาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราเอาดินไปถมมันจะมีความชื้นขึ้น
ค่ะ อืม
ถ้าเอาโฟมไปแล้วก็ฉาบปูนในสุดก็ระกุด้วยมึงด้วยไม้ก็จะสวยไปนะฮะนี่ครับอันเมื่อกี้นี้ก็สวยๆที่หรือบ้านหลังนี้ครับต่อดาดฟ้าแล้วร้อนมากในที่สุดผนังเนี่ยก็โฟมไปแปะแล้วก็ปิดด้วยสมาร์ทบอร์ดไป
ค่ะ
นะก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับป้องกันความร้อนป้องกันเสียงโฟมที่ใช้เป็นประมาณนี้นะครับความหนาประมาณ3นิ้วความหนาแน่น
อืม
1.25 ปอนด์ต่อลูกบาศก์ฟุตนะฮะนี่ครับ กุผนังที่ต่อเติมบนหลังคาดาดฟ้าตึกแถวหรืออะไรก็ได้นะครับนะ อันนี้เป็นมานั่งเก้าอี้ตัวเมื่อสักครู่นี้นะอันนี้ทำบ้านแบบง่ายนะ
เก้าอี้
มีพื้นปุ๊บตั้งผนังปุ๊บเสร็จแล้วก็ ต่อหลังคาได้เลยนะฮะคือให้เห็นว่าใช้คนไม่เยอะ
อันนี้เขายึดกันด้วยอะไรคะอาจารย์
ก็ยึดกันด้วยพวกเหล็กทั้งหลายนะเอาเหล็กตอกเสียบ
อืม
ไม้เสียบลูกชิ้นไม้แต่ว่าเราก็ทำเท่หน่อยก็เอาเหล็กเสียบ
อืม
การยึดนั้นจะเห็นว่ายึดได้ไม่ยากเอาพวกเหล็กมาเสียบก็พอแล้วโฟมที่ใช้ประมาณ
แต่สุดท้ายแล้วจะแข็งแกร่งด้วยการฉาบปูนอีกครั้งหนึ่งนะ
ฉาบปูนครับนะฮะโฟมที่ใช้ก็เป็นโฟมก่อสร้าง บ้านหลังนี้ก็เสร็จนะฮะ จะเห็นว่าเราดูไม่ออกว่าบ้านหลังนี้คือบ้านโฟม
ค่ะ
นะใช้เงินประมาณสัก400,000 กว่าบาทมั้งครับหลังนี้ที่เห็นเนี่ยนะฮะอยู่ที่น่าจะอยู่ที่โคราชนะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำเดี๋ยวให้ท่านดูในรูปเลยนะฮะบ้าน
อืม ค่ะ
หลังนี้3ห้องนอนนะฮะ2ห้องน้ำน่า
ที่บอกว่าสัก400,000แต่ถ้าเป็นการก่อสร้างทั่วไปค่ะอาจารย์ประมาณได้ไหมว่าเท่าไหร่
ก็น่าจะประมาณสักประมาณล้านนิดๆนะฮะประมาณล้านนิดๆใช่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 ครับแต่เนื่องจากว่านี้เวลาเขาสร้างโคราชอ่ะเขาใช้คนไม่มาก
อืมเกินครึ่งนะต่างกันเกินครึ่งนะ อืม
อันที่2โฟมเขาซื้อเองนะครับนะเขาซื้อเองแล้วก็ปูนฉาบเป็นปูนฉาบอิฐมอญทำแล้วจะดูไม่ออกนะครับว่าเป็นบ้านโฟมข้างขวาก็เป็นบ้านไม้ปกตินะครับเนี่ยคือบ้านหลังนี้
ค่ะ
เนี่ยก่อนตอนทำก็เป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าทำไมมันถึงอันแรกคือใช้โครงเหล็กเล็ก แล้วก็เบานะน้ำหนักเบาหมดเลยนะฮะนี่จะเป็นอย่างนี้ครับนะฮะในสุดก็เป็นอย่างนี้เสร็จสับเรียบร้อยครับนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
นี่ครับคือหลังจากบ้านหลังนั้นเสร็จไป8 ปีผ่านไปนะครับ ที่เป็นโฟมเราดูที่เขาใช้ครัวคือเคาน์เตอร์อันเมื่อกี้เนี่ยนะน้องพลอย
ค่ะ
ทางขวาเป็นซิงค์ทางซ้ายตรงกลางเนี่ยเป็นเตาแก๊ส เราก็มาติดตามผ่านไปประมาณ10 ปีแล้วนะครับบ้านโฟมหลังนี้นะฮะเราไปดูซิมันยุ่ยไหมมันก็ปกติดีนะฮะ
อืม ใช้งานได้ปกติ
ปกติดีนะฮะจะเห็นว่าอันนี้อันเคาน์เตอร์เมื่อกี้แหละครับนะไอตัวที่เราซื้อคือฝาข้างล่างอย่างเดียวนะนอกนั้นนะหรือไปต่อเติมหลังบ้านอันนี้เป็นงานที่เราทำอยู่เยอะอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ก็ไปเสาเข็มก็โฟมหลังคาก็โฟมผนังก็โฟมนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่คนนี้แหละครับคนที่จะมาเรียนกับเราในรุ่นต่อไปนี้นะครับ
อืม
เรียนหลักสูตรแรกก็ไปทำบ้านขายแล้วนะฮะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็น นี่คืออันนี้แหละโฟม
ก็คือถ้ามาฝึกอบรมเนี่ยไม่ได้แค่ความรู้นะคะบางทีได้อาชีพกลับไปด้วย
ใช่ครับ ได้อาชีพแบบเพราะว่า
อย่างคนเมื่อสักครู่นี้นะ
ครับนะฮะท่านเป็นอาจารย์เลยนะท่านมาเจอคนนี้คุ้มแล้วนะได้มาแชร์แลกนามบัตรท่านนะผมว่าท่าน
ค่ะ อืม
มีมุกเยอะนะหมายถึงว่าท่านเรียนไปแล้วไปปรับปรุงเยอะนะฮะครับ
ค่ะ อืม
ท่านยังนี่ครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สร้างที่จังหวัดร้อยเอ็ดทั้งหมู่บ้านเลยนะครับนะฮะก็ให้ท่านดูอีกรูปหนึ่งก็คือว่า โฟมที่เราใช้นะครับเราใช้ปูนฉาบอิฐมอญนะต้องบอกเลยเน้นที่ปูนฉาบอิฐมอญไม่ปูนฉาบพิเศษ
ค่ะ อืม
ยกเว้นการอบรมครั้งนี้จะมีปูนฉาบพิเศษแบบชนิดไม่ต้องใช้ลวดโครงไก่มานะเป็นปูนฉาบอันนี้ยังปูน ปกติปูนเนี่ยจะไม่ติดโฟม ที่ปูนติดโฟมได้เป็นเพราะว่าเรามีน้ำยาชนิดหนึ่งทาทับไปบนลวดโครงไก่ อันนี้เป็นเทคนิคของญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
แต่ว่าการฉาบปูนเนี่ยเป็นเทคนิคไทยๆเพราะไทยยังใช้ปูนฉาบ
อืม
ญี่ปุ่นจะใช้ดินใครอยู่แดนไหนก็ใช้ดินเมืองนั้นนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นจะไม่ทำอะไรแพงๆแล้วก็ฉาบหนาๆไม่ใช้ครับนะฮะ
ค่ะ อืม
บ้านเรายังนิยมฉาบหนาอยู่ก็เลยใช้วิธีนี้ไปนี่ครับนี่เป็นหลักการว่าบางคนไม่อยากจะปิด ทับด้วยพวกก็ปูกระเบื้องทับไปเลยก็ได้ครับ
ค่ะ
ทำได้นะนี่ครับเพื่อให้ชัวร์ไปไงเผาให้ดูเลย
อันนี้คือกำลังเผาอยู่ใช่ไหม
เผา เราเผานี่ครับเผาเสร็จแล้วทุบด้วยนะเนี่ยคือโฟมฉาบปูนเสร็จเผาเสร็จกลัวว่ามันไม่ไงก็คือเอาน้ำร้อนเนี่ยเอาน้ำเนี่ยตั้งแล้วเอาไข่ต้มข้างบน
อืม ค่ะ
เมื่อไข่สุกแล้วเนี่ยดูซิโฟมมันเป็นไงก็ลองทุบให้ดูเลยฮะ
อืมอันไหนคือโฟมที่โดนเผาแล้วอันนี้เหรอคะอาจารย์
เผา คืออันนี้แหละคือข้างในเป็นโฟมไงปรากฏว่าโฟมเนี่ยยุบตัวนิดเดียวนะฮะไม่เป็นไรก็อย่างที่บอกครับ
อ๋อ เออ
ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ
เป็น EPS โฟมที่ไม่ลามไฟ
ใช่ครับ อันนี้เผาให้เห็นเลยนะครับเป็นเกล็ดไม่ลามไฟ
ค่ะ
นะทำบ้านแบบนี้เผื่อเราเบื่อบ้านสี่เหลี่ยมใช่ไหมก็ทำบ้านถ้าใครไปสวนผึ้งหรือไปที่ไหนโคราชก็มีนะ
อืม
บ้านการ์ตูนนะบ้านไม่เป็นบ้านอันนี้เป็นการ
อย่างนี้ถ้าเราเคาะหรือเราสัมผัสเราจะรู้ได้ไหมว่าอันนี้คือโฟม
ดู พอจะรู้คือมันจะเสียงมันจะดังกุ๊กกุ๊กกุ๊กไปนะฮะเนื่องจากว่าข้างในมันเป็นโฟมนะฮะเนี่ยครับอันนี้เป็นรีสอร์ทนะฮะ
พอจะรู้ใช่ไหม อืม
หรือจะต่อเติมบ้าน2ชั้นก็อย่างนี้ครับก็เอาโฟมไปวางๆนะคือนี่ก็เป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
อันนี้ไม่ฉาบปูนเป็นบ้าน2ชั้นเป็นโครงเหล็กนะทำงานง่ายไม่ต้องนั่งฉาบปูนติดด้วยแผ่นสมาร์ทบอร์ดก็ใช้ได้แล้วนะครับนะครับหรืออย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
ทำเขียวๆคือทั้งหลังเนี่ยเป็นบ้านจะเย็นนะบ้านหลังเมื่อกี้นะครับมีบ้านเดิมอยู่ซ้ายมือแล้วจะต่อเติมไปขวามือก็เป็นการต่อเติมครับ
อืม ค่ะ
ให้ดูต่อไปนะฮะดูต่อไปเพื่อเนื่องจากว่าเวลาการต่อเติมบ้านเนี่ยอันแรกคือไม่ต้องตอกเข็ม
อืม
เพราะโฟมมีน้ำหนักเบานะอันที่สองไม่ต้อง ไปทำโครงสร้างใหญ่มากนักนะครับเผอิญอันนี้เจ้าของ ขายเหล็กมั้งครับหรือว่าเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เหล็กเนี่ย
ค่ะ
เหล็กเขาเลยใส่ใหญ่หมดเลย
อืม
คือครั้งแรกไม่ได้คิดถึงโฟมไง
ค่ะ
ก็ใส่ใหญ่กะวางพื้นสำเร็จกะวางแผ่นก่ออิฐฉาบปูนแต่เผอิญไปได้เห็นความรู้เรื่องโฟมเลยซื้อโฟมไปทำเองเราจะเห็นว่าทำไมต้นเสาเขาเบ้อเร่อเลยนะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้คาดคิดว่าจะใช้โฟมมาก่อนนะก็เลยมีบ้านเดิมอยู่ซ้ายมืออยากจะต่อเติม
อืม ค่ะ
ทำโครงสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยจะเห็นว่าเสาเบ้อเร่อเลยนะมาก็ในสุดก็มาต่อเติมกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับปัจจุบันดาดฟ้าก็โฟมนะพื้นชั้น2ก็โฟม
อืม ค่ะ ทีนี้พอรู้จักโฟมก็ติดใจโฟมเลยนะ
ติดใจครับคือไปวางพื้นแล้วเป็นแบบนี้ไง
ค่ะ
มันทำงานง่ายยก 2-3 คนก็ขึ้นไปได้แล้วนะไม่ต้องไปเทปูนมากนักแล้วโฟมเนี่ยไปวางในบ้านได้เลยไปไม่ต้องไปเกะกะหน้าบ้านครับ
อืม
มันสะดวกแต่ก่อนไปการขนย้ายอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ข้างล่างนี่อาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้เพราะโฟมนี้จะเย็นใช่ครับแล้วเวลาเราเอาวัสดุเหล่านี้มาเนี่ยไปวางไว้ตรงไหนก็ได้เพราะโฟมเนี่ยเบามาก
ปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะ ค่ะ
มันจะมาในลักษณะอย่างนี้คือเนี่ยแต่ละชิ้นกว้าง60ยาวเมตร20นะมีน้ำหนักเบาโยน
อืม
เรียกว่าโยนไปขึ้นไปได้เลยนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นวัสดุอื่นเนี่ยเราอาจจะโยนขึ้นไปไม่ได้เพราะมีน้ำหนักมาก
น้ำหนักเนาะ
น้ำหนักมากนะครับนะทำเสร็จแล้วนะครับ ข้างล่างชั้น2นี่โฟมนะฮะแล้วก็ผนังก็โฟมดาดฟ้าก็โฟม
ค่ะ อืม
นะครับท่านจะได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้นะฮะเป็นเทคโนโลยีแล้วก็มาเห็นของจริง
อืมมีการทำสาธิตจริงๆให้ดูด้วย
มา ในการสาธิตนะครับมีช่างไพโรจน์ก็มาซึ่งคุณไพโรจน์เนี่ยก็เคยมาเป็นวิทยากรที่นี่อยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันในรายการนะคะ
ครับ หรืออย่างนี้ครับก็อย่างเงี้ยอย่างที่อาจจะทำสีอย่างนี้ก็ได้สีเป็นสีเท่ๆอย่างเงี้ยครับสีแบบมองเป็นสีแบบดิบๆหน่อยเดี๋ยวนี้นิยมนะครับสีเป็นแบบสีผงสีเรโทรหน่อยๆนะย้อนยุคนะครับนะฮะ
อืม ค่ะ
ท่านดูนี่ก็ได้ครับ ถ้าเกิดท่านไปสร้างบ้านธรรมดาท่านอาจจะทำอย่างนี้ไม่ได้
อืม
ใช้ ตัวโค้งผนังโค้งอะไรอย่างนี้ทำงานยากแต่ถ้าสร้างด้วยโฟมท่านอาจจะมีมิติเลือกได้เยอะครับนะท่านดูรูปในนี้เลยเป็นห้องน้ำที่แบบว่า
ค่ะ
คล้ายบ้านดิน
อืม
นะคล้ายบ้านดินนะฮะแต่เป็นบ้านโฟมนะครับ
เป็นบ้านโฟมที่คล้ายบ้านดิน
เป็นบ้านโฟม นะเป็นบ้านโฟมที่คล้ายบ้านดิน
อืม
ทำเอาสีดิบๆอย่างนี้ได้ ในช่วงต่อไป
อ๋อจริงๆโทนสีก็ช่วยให้เรารู้สึกว่าเป็นบ้านดินได้นะคะอาจารย์
ใช่ครับเห็นไหมเห็นไหม ใช่อย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถในช่วงต่อไปเราจะมีมิติอย่างเงี้ยให้ดูนะแต่ข้างล่างเนี่ยเป็นโฟมข้างผนังเนี่ยเป็นโฟม
อืม ค่ะ
หรือจะอย่างเงี้ยน้องพลอยเกิดจากโค้งเงี้ยอย่างอื่นเนี่ยทำยาก
อืม
แต่ถ้าเป็นโฟมเนี่ยทำง่ายยกขึ้นมาตั้งแล้วโค้งๆนี้ได้เลยแล้วก็เล่นลวดลายไปเอาวัสดุอื่นสำเร็จแบบนี้มีคือนึกอะไรได้สามารถทำได้อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ
อืม ค่ะ
คือเล็กแต่จิ๋วแต่แจ๋ว
อืม
จะทำที่วางสบู่ขันน้ำตั้งเทียนหอมไม่ต้องกลัวมันไหม้นะฮะมันไม่มีทางไหม้อยู่แล้วเพราะมันถูกฉาบด้วยปูนนะ
ค่ะ
หรือจะอย่างนี้ได้น้องพลอยอยากอ่างแบบนี้ใช่ไหม
เป็น อืม
มันไม่มีขายไง
ค่ะ
ตามจินตนาการ
แล้วก็อยากได้รูปทรงแบบไหนนะ
ตัดหัวเรือเหมือนหัวเรือบางทีเราอาจจะเอาหัวรถก็ได้ตัดหัวรถมาครึ่งหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยนะคือทำจำลองเพราะเราไม่สามารถเอารถมาทำเป็นอ่างอาบน้ำได้ครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะแล้วถ้าท่านผู้ชมอยากทราบนะคะว่าจริงๆแล้วโฟมทำอะไรได้มากกว่านี้บ้างอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
ครับ ครับ ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ใช่ถ้าอยากทราบต้องเข้ามาอบรมด้วยกันนะคะในวันที่
ครับ
27 เมษายนที่จะถึงนี้ถ้าต้องการสำรองที่นั่งหรือว่าสอบถามรายละเอียดนะคะก็โทรมาได้เลยที่เบอร์
ครับ ครับ
0826885185 0826885185 นะคะและเมื่อสักครู่นี้ที่คุยกันเอาไว้เรื่องสีจริงๆถ้าพูดถึงสีทาบ้าน
ครับ โอ้โห
จะนึกถึงว่าเป็นสีทาบ้านทาภายในภายนอกปกติแต่วันนี้ค่ะเรามีอีกนวัตกรรมใหม่นะคะเป็นนวัตกรรมหนึ่งที่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะก็คือสีเคลือบแกร่งและถ้าอยากจะรู้ว่าสีเคลือบแกร่งคืออะไรอดใจรอในช่วงหน้าสำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ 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 อืม